สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ TangwanSisters Channel
สวัสดีค่ะ ต่างวันซิส Channel
วันนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่บ้าน เราจะย้ายสถานที่นิดนึงในการรีวิวขนมคล
รีวิวขนมคลี
น EP 3 แล้วนะคะ
น
เนื่องจากเรามารอหม่าม้าทำธุระนะคะ เราก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ วันนี้จะเป็น vlog ที่ real ๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่ vlog ด้วยซ้ำอะแค่มาถ่ายข้างนอกนะคะ
บล็อกโชว์กินไง
เราเพิ่งไปซื้อขนมมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช่นี่เลยจาก Double C แล้วก็
หลายที่
Box Box
ใช่ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ว้าว
พาชมวิว
เย็นจังเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ The Park Q
โอเค นี่คือทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้
ใช่แล้วจะมีแบบบางอันที่เราอยากรีวิว แต่ว่ามันขาดหายไปบ้างนะคะ อย่างเช่นสโกน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะรีวิวเท่าที่เรามีอยู่ก่อน โอเค เริ่มด้วยอันนี้ดีกว่า อยากกิน
อ้าวตกลงเริ่มด้วยสีดำเหรอ แน่ใจ
เอาจริงเหรอ
<laughs> อันนี้ก็ได้ เริ่มด้วยอันนี้นะ อันนี้นะคะเป็น Eclair Whey ของ Lean Life
จริงๆมันมีหลายรสนะ มีแบบชาไทยกับใบเตยด้วย แต่ว่าเราอะชอบช็อกโกแลตมากที่สุด ก็จะแบบเสียงดังมากไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในห้าง
ใช่
ว้า
นี่เดี๋ยวจะ
ว
อุ๊ย ดำแล้ว มันจะเป็นแบบนี้อันนี้มันไม่โฟกัสเลยอ่ะ
น่าโฟกัสอันนี้ไง เห็นไส้ไหมทุกคน ไส้มันเยอะมาก มันจะหวานน้อยมากๆนะ แต่ว่าแบบหอมโกโก้ แป้งจะแบบไม่ได้นุ่มขนาดนั้นอะแต่ก็ไม่ได้แข็ง
แป้งจะแข็งกว่าเอแคร์ปกตินิดนึง แนะนำเพื่อนไปหลายคนมาก บอกว่าอร่อยทุกคนเลย 89 บาทกล่องหนึ่ง6 อันแบบนี้
139 แคลนะคะ เอ้ย 132
132 ไปลองกันได้นะคะตึง
สำหรับอันที่สองนะคะ มันก็จะเป็น Double Ball Cookie อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่แครนเบอรี่แล้วก็
ของยี่ห้อเดิม ยี่ห้อเดียวกับอันเนี้ย Lean Life
มีแมคคาเดเมียข้างในนะคะ เราไม่เคยกินอันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หอมมาก หอมเหมือนป๊อกกี้อะทุกคน จะลองชิมดูนะ อุ้ยแมคคาเดเมียค่ะ
อ๋อ อีอัน
แมคคาเดเมียเข้าไปในปากแล้ว
มีแมคคาเดเมีย
ตัวคุกกี้จะแบบเค็มนิดนึงอะปะ
ไม่
แต่ก็มีแบบความหวานเปรี้ยวๆจากแครนเบอรี่ อันนี้นะคะ 16.6 แคลต่อชิ้น 120 บาท ถือว่าอันแบบเฉยๆอะ
ไอ้ว่าถ้าเกิดเอาไปแช่ฟิตอะน่าจะอร่อยกว่านี้ น่าจะแข็งแข็งจืด
นี่มันแบบนิ่มๆไปนิดนึง
ต่อไปจะเป็นอันนี้นะ เราเพิ่งมากินแบบไม่นานเนาะ
เราชอบสโกนของเขามาก คือแบรนด์ Feel Nature นะคะ
ใช่
แต่อันนี้เราไม่เคยกินเลย
นี่ สโกนคือแบบอร่อยมาก อันนี้เป็น Veggie and Oat Waffle รสช็อกโกแลตน้ำอ่ะเปิดสิ
ไม่เคยกินอะไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมตื่นเต้นจังเลย
เปิด ใช่ มันเป็นแบบเนื้อแบบเนี้ย
จะออกแบบแห้งๆนิดนึง
ใช่ แห้งมากด้วยไม่ใช่นิดนึง ข้างในมันจะเป็นแบบนี้
ขอลองอ่านหน่อย
เห็นมีคนบอกว่าแบบแบรนด์นี้คือแบบคลีนจริงๆ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
คือมันแบบไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยทุกคน ไม่มี egg ไม่มีครีม ไม่มี butter ไม่มี sugar ไม่มี เหมือนมันทำมาจากโอ๊ตกับเต้าหู้อะ
ไม่อร่อย ใส่ไม่ดี มันจืดมาก แห้งๆ แล้วก็จืดๆ
อ๋อเขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าระดับความคลีนของนี้จะคลีนมากๆจริงอะจืด แต่ไม่แข็งขนาดนั้นปะมันจะแบบนุ่มๆนิดนึงแต่ว่า
อันนี้ยังไม่ได้ถึงความช็อกโกแลตเลย
ยังไม่รู้ว่าช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนอะน่าจะอยู่ปลายๆมั้ง
อ๋อ
มันเหรอ
มันปะ
Local Veggie and Root ตรงนี้คือตรงที่เป็นช็อกโกแลตนะ
มันน่าจะทำมาจากแบบมันหวานหรือว่ามัน
มัน หน้าตาเหมือนมันเลยอะไหนลอง
ใช่ มันเลยแหละ
แต่มันจะมีความหวานนิดนึงแบบนิดนึงมากๆเลยตรงช็อกโกแลตอะจริงๆถ้าแบบคลีนจริงๆคนไหนคลีนจริงๆแล้วแบบกินเล่นๆมันก็โอเคนะแบบกินเพลินๆ
นิดเดียวอ่ะ กินได้ยังเป็นคาร์บอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดความอร่อยกินเป็นขนมก็ไม่ค่อยอร่อยขนาดนั้นไม่ได้อร่อยเหมือนเท่าตัวอื่น
สโกนแต่ว่าสโกนเขาอร่อยมากอะ
แต่สโกนของเจ้านี้อร่อยมากจริง
คืออยากซื้อมาให้ทุกคนดูมากเลยแต่มันไม่มีอะไม่มีสักเจ้าเลยเอ้ยลืมบอกไปว่าอันนี้175แคลนะคะเจแล้วก็55บาทเท่านั้นเองใครที่คิดว่าตัวเองคลีนจริงก็ไปลองกันได้
ๆมันหมดไง ไปลอง อันต่อไปนะคืออันนี้ของแบรนด์เดียวกับเอวาโฟเมื่อกี้แต่อันนี้มันคือแบบเป็นไส้ปิ่งแล้วก็ข้างในเป็นไส้เผือกจริงๆมันมีหลายไส้มากเลยแบบเผือกถั่วเหลืองถั่วแดงงาดำมันม่วงฟักทองแล้วก็ใช่
ใช่
charcoal ถั่วเหลือง
จะบอกว่าชอบที่มันเป็นแบบแป้งชาเขียวไส้ฟักทองมากเลยอร่อย
อร่อยมากอันนี้แต่อันนี้อร่อยจริงถึงของเป็นแบรนด์เดียวกันแต่ว่าอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
นี่อาจจะแบบความคลีนน้อยกว่าตัวนั้นอะตัววาฟเฟิล
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อันนี้อาม่าชอบกินมากเลยอันนี้เดี๋ยวจะซื้อไปฝากอาม่านะคะจะไม่ได้แกะ
แป้งมันจะแบบมีความหนึบๆแล้วก็มีกลิ่นของมันเพราะมันเหมือนทำมาจากมันอะไส้ข้างในก็จะ
หวานน้อย
หวานน้อยอร่อยไปลองไปลองไปลอง
แต่ไม่จืดนะคะโอเค good
อันต่อไปนะคะก็คืออันนี้ชอบมากกินไปน่าจะประมาณสัก100กระปุกได้แล้วรวมแบบรสช็อกโกแลตกับรสเอ้ยไม่ใช่รสกาแฟเขาจะมีแบบรสโกปีอะทุกคนกับรส
<laughs> ใช่ใช่ใช่ กาแฟ
original นะอันนี้เราเปิดกินไปแล้วเพราะว่าเมื่อเช้ารู้สึกว่าน้ำตาลตกก็เลยเปิดกิน
มั่วหาข้ออ้างกินนะสิ
เราจะมาชิมให้ดูกันนะคะ
มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสกู๊ปเหรอคุกกี้
สกู๊ปคุกกี้
ไอศครีมสกู๊ปคุกกี้
มันจะมีความแบบเหมือนรุดแบบร่วนๆหลุดๆตรงแบบข้างนอกใช่ปะแล้วก็ข้างในจะแบบแข็งกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแช่ช่องฟิตแล้วอร่อยมากอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะหวานนิดนึงนะ
หวานเลยแหละ
เพราะว่าน่าจะมีน้ำตาลนะแต่ว่าน้ำตาลไม่ขัดสีปะ
อืมใช่
ไม่มีนมเลยไข่ชิ้นหนึ่ง 12.5 แคล
ชิ้นหนึ่งคือ อืม
เอา
แต่ว่าอันนี้แพงอ่ะ129 บาทกินวันเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
มี17ชิ้นนะคะคนอื่นอาจจะกินไม่หมดแต่เราอะวันเดียวก็หมดแล้วก็คือไม่ต้องปิด
ใครชอบรสกาแฟก็ไปลองได้นะมันจะเป็นขมๆนิดนึงแล้วก็มีแบบช็อกโกแลตชิพข้างในด้วยของกาแฟ
ซึ่งก็รวมๆแล้วหวานอยู่ดีอะไม่ขมเลย
อืมใช่
โอเคมาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะอันนี้คือหม่าม้าชอบมากอันนี้ขโมยของหม่าม้ามานะเปิ้ลก็ชอบ
อืม
มันมีหลายรสอะแต่ว่ากินแล้วรสเนี้ยน่าจะเป็นรสที่อร่อยที่สุดแล้วแหละ
มันมีอันนี้กับสตรอเบอรี่ป่ะถ้าเป็นรสหวาน
เออใช่ถ้าเกิดมันมีแบบแมคคาเดเมียข้างใน
สตรอเบอรี่ก็โอเคแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าเป็นสับปะรด
ลองมาดูโหลูกเบ้งมากเลยใหญ่มากอะเดี๋ยวอันจะเปิดให้ดู
อื้อหือ
เนี่ยมันเป็นแบบสับปะรดเยอะมากเพื่อนทุกคนแล้วนี่ก็คือแมคคาเดเมีย ใครที่ชอบแมคคาเดเมียน่าจะชอบอะอันไม่ชอบแมคคาเดเมียยังชอบเลยสับปะรดจะมีความแบบสับปะรดเส้นๆเลยแล้วก็หวานเนาะอันนี้กินเสร็จจะพูดไม่ได้นะเพราะว่ายิ่งแบบดัดฟันอะมันจะติดเห็นปะ
อืม มันจะติดเหล็กไปหมดเลย
โอ้ my god เดี๋ยวให้เอิญเป็นคนปิดคลิปนะคะ
แล้วก็แป้งของอันเนี้ยมันจะกรอบๆหอมๆ
แป้งบางมากอะกัดไปแทบจะไม่รู้เลย
อันนี้นะชิ้นหนึ่งเขาบอกว่า 20 แคลแล้วก็กล่องละ 130 บาท ของยี่ห้อเดียวกับอันเนี้ย Lean Life
เขาทำเยอะมากอะไปดูกันได้มันมีเยอะกว่าที่เรา
ไปดูคลิปเก่าๆกัน มันมีอันที่เคยรีวิวไปแล้วแต่ยังกินอยู่แบบเยอะมากเลยแต่ว่าก็ไม่อยากเอามาซ้ำไงก็เลยเอาอันใหม่ๆมาให้ดู โอ้แม่งั้นวันนี้นะคะ เราจบการรีวิวเป็นเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันไม่ลงเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
มี
<laughs> ถ้าใครชอบคลิป
ไม่รู้คนดูนี่มันแบบกินเสร็จแล้วมันต้องปิดปาก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะ ช่องTangwanSister Channel นะคะ
ใครอยากให้พวกเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ช่วยบอกเราหน่อยค่ะ คือเรายุ่งมากแล้วก็คิดไม่ออกจริงๆค่ะ
เจอกันค่ะ